ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านลินซี่เกรแฮมคนนี้เป็นวุฒิสมาชิกอาวุโสของรัฐเซาท์แคโรไลนาจากพรรครีพับลิกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเดินทางไปเยือนอิสราเอลแล้วก็ไปพบหารือกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับและปรากฏว่าพอกลับไปถึง ในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็ให้สัมภาษณ์พิเศษกับเว็บไซต์ข่าว Axios ของสหรัฐนะครับบอกว่าเวลานี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเห็นอิสราเอลและฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาทันทีหรือว่าอย่างน้อยก่อนวันสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือวันที่ยี่สิบมกราคม
I feel bad for the Russian people having to live in a foreign state.
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
Uh, eighty-seven percent of the vote is pretty aggressive to the point you just don't believe it.
ซึ่ง การ พูดถึงแนวคิด ดังกล่าวเนี่ยครับของทางด้านฝั่งของลิน ซี่เกรแฮมนั้นเนี่ยก็บอก
So the bottom line is I consider
นะครับว่า ที่ผ่านมา นั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะทำงานร่วมรัฐบาล
this last election a sham.
ของประธานของประธานาธิบดีโจไบเดนในช่วง
Uh, these are war criminals, not a legitimate leader on the world stage.
นี้ไปก่อนหรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
And I'm calling on the Biden administration to support
โดยไบเดน นั้นจะเดินหน้าผลักดันข้อตกลงดังกล่าวจนทำงานวันสุดท้ายในทำเนียบขาว ขณะที่ทรัมป์ก็ย้ำว่าทั้งสองฝ่ายต้องบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันก่อนที่รัฐบาลชุดใหม่ของทรัมป์นั้นจะกำหนดนโยบายต่างประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับอย่างไรก็ตามทางด้านลินซี่เกรแฮมนั้นคัดค้านแนวคิดของทางด้านเบสซาเลลสมอทริสรัฐมนตรีคลังของอิสราเอลที่เสนอให้บรรจุแนวคิดเรื่องให้ชาวปาเลสไตน์อพยพออกจากกาซาแบบเต็มใจเพื่อจะได้ลดจำนวนประชากรปาเลสไตน์ในกาซาลงลงในข้อตกลงหยุดยิงซึ่งเกรแฮมบอกว่าสมอติสต้องไปคุยกับทรัมป์จึงเข้าใจว่าทรัมป์ต้องการอะไรเกรแฮมบอกด้วยว่าแนวคิดที่อิสราเอลจะกลับเข้าไปยึดครองกาซาหลังสงครามสิ้นสุดไม่ได้ช่วยสลายกลุ่มฮามาสแต่วิธีป้องกันไม่ให้นักรบฮามาส
designating of Russia a state sponsor of terrorism.
รวมตัวหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มอื่นๆคือการปฏิรูประบบการเมืองหรือว่าสังคมความเป็นอยู่ของชาวปาเลสไตน์และผู้ที่จะผลักดันเรื่องนี้คือกลุ่มประเทศอาหรับเท่านั้นเกรแฮมได้พูดประเด็นนี้ระหว่างพบปะหารือกับเนทันยาฮูและก็เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานแห่งซาอุดีอาระเบียในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงการยกระดับความสัมพันธ์อิสราเอลกับซาอุดีอาระเบียให้กลับมาอยู่ในระดับปกติอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
พูดถึงโดนัลด์ ทรัมป์นะคะเรื่องของสงครามการค้าหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกไปอีกหนึ่งนโยบายนะคะที่หลายฝ่ายจับตามองหลังจากที่โดนัลด์ ทรัมป์มีการประกาศว่าจะขึ้นภาษีทั้งจีนเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาล่าสุดนี้ค่ะเขามีการประกาศเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีการส่งคำเตือนเนี่ยไปยังกลุ่ม BRICS ซึ่งประกอบไปด้วย เก้า ประเทศสมาชิกทั้งบราซิลรัสเซียอินเดียจีนแอฟริกาใต้อียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านแล้วก็ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยปรากฏว่าโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยมองว่าเขาจะมีการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศสมาชิกเหล่านี้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากลุ่ม BRICS ยังไม่ยกเลิกความพยายามที่จะมีการสร้างสกุลเงินใหม่มาแทนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้ในการค้าการขายระหว่างประเทศโดนัลด์ ทรัมป์บอกว่าสหรัฐต้องการคำรับประกันนะคะว่ากลุ่ม BRICS นั้นจะไม่สร้างสกุลเงิน BRICS ขึ้นมาหรือว่ามีการผลักดันสกุลเงินอื่นแทนไม่อย่างนั้นให้เตรียมหยุดส่งสินค้าเข้ามาขายในสหรัฐได้คือย้อนกลับไปเนี่ยการประชุมกลุ่ม BRICS ในตอนนั้นเองเนี่ยหลายคนก็ ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการตั้งสกุลเงินใหม่ขึ้นมาหรือไม่นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เห็นภาพขนาดนั้น
ครับ ครับ
แล้วนักวิเคราะห์หลายคนก็มองแบบนี้ว่าคือถ้าเกิดไปดูสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันยังมีความแข็งแกร่งทั้งในอนาคตอันใกล้หรือว่าในอนาคตอันไกลเองก็ตามแล้วก็ไม่มีสกุลเงินไหนเลยจะมาแทนที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐได้ในเร็ววันนี้
ครับแต่ก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะหลายประเทศนั้นก็เลือกที่จะไปใช้เรื่องของเงินท้องถิ่นนะครับในการทำมาค้าขายแทนการใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดานะครับได้ออกมากล่าวถึงกรณีที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศจะออกคำสั่งเก็บภาษีสินค้าจากเม็กซิโกและก็แคนาดาทุกชนิดในอัตรา
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนกว่าทั้งสองประเทศนั้นจะจัดจัดการสกัดไม่ให้ผู้อพยพและก็ยาเสพติดเนี่ยครับเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาโดยจัสตินทรูโดได้บอกว่าความรับผิดชอบของเราก็คือการชี้ให้เห็นว่าด้วยวิธีนี้ทรัมป์จะเป็นเพียงแค่การทำร้ายชาวแคนาดาที่ทำงานร่วมกับสหรัฐได้เป็นอย่างดีเท่านั้นแต่เขายังขึ้นราคาสินค้าสำหรับพลเมืองสหรัฐและยังทำร้ายอุตสาหกรรมและธุรกิจของสหรัฐอีกด้วยก่อนหน้านั้นเนี่ยครับจัสตินทรูโดได้จัดการประชุมออนไลน์กับบรรดารัฐมนตรีเพื่อหารือถึงภัยคุกคามด้านภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีคริสเตียฟรีแลนด์ได้เรียกร้องให้จัสตินทรูโดใช้ประโยชน์จากช่องทางการติดต่อและความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อถ่ายทอดข้อมูลและก็ข้อความสำคัญไปยังชาวอเมริกันและผู้มีอิทธิพลให้ตกลงที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสนับสนุนผลประโยชน์ของแคนาดาและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจอันลึกซึ้งเป็นแรงผลักดันความเจริญรุ่งเรืองทั้งสองฝั่งของชายแดนในทุกภาคส่วนเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังมีการรายงานนะครับว่าจัสตินทรูโดได้เดินทางไปยังฟลอริดาเพื่อร่วมรับประทานอาหารค่ำกับโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดยจัสตินทรูโดต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเนื่องจากหากเศรษฐกิจของแคนาดาได้รับผลกระทบก็จะทำให้เขาต้องประสบปัญหาหนักขึ้นเนื่องจากความนิยมของตัวเขาเวลานี้ลดลงซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการสำรวจความคิดเห็นได้เห็นว่าพรรคเสรีนิยมของจัสตินทรูโดน่าจะประสบความพ่ายแพ้ต่อพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในการเลือกตั้งที่จะจัดขึ้นปลายเดือนตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขณะเดียวกันนั้นประธานประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่าตนคิดว่าเป็นการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เลยมีเรามีสถานการณ์ที่ไม่ปกติในอเมริกาเราถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรแอตแลนติกและพันธมิตรสองประเทศได้แก่เม็กซิโกและแคนาดาซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำคือเริ่มความสัมพันธ์เท่านั้นตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วและตนหวังว่าจะคิดทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์นะคะจะเห็นว่าเขาเริ่มมีการแต่งตั้งนะตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยแล้วก็หลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะเขามักจะเลือกคนที่จงรักภักดีนะหรือว่าภักดีกับเขาล่าสุดนี้นะคะมีการเปิดเผยจากแถลงการณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเตรียมที่จะเสนอชื่อนายคาชาคู คุชเนอร์คนนี้เป็นพ่อของจาเรดคุชเนอร์นะคะอาจจะได้รับการพิจารณาเนี่ยให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำฝรั่งเศสคนใหม่อย่างตัวของจาเรดคุชเนอร์คนนี้ที่เป็นลูกชายเนี่ยจริงๆคนนี้เป็นคนที่มีบทบาทอย่างมากในสมัยที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐในสมัยแรกทั้งเรื่องของนโยบายตะวันออกกลางแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้นำสหรัฐในเวลานั้นนอกจากนี้นะคะยังมีการเลือกแคชปาเทลให้เป็นดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานสอบสวนกลางย้อนกลับไปเนี่ยแคชพาเทลเนี่ยคือเขาเคยวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานสำนักงานสอบสวนกลางมาอยู่บ่อยครั้งนะคะแต่ว่าคือหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการทำงานใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่ออีกคนหนึ่งค่ะที่ได้รับการเสนอชื่อจากโดนัลด์ทรัมป์ก็คือแชดโคลนิสเตอร์ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดนะคะก็เดี๋ยวคงจะต้องรอดูว่า รายชื่อนี้จะเป็นทางการหรือไม่อย่างไรอย่างแคชปาเทลเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเคยเรียกร้องให้มีการกำจัดการปกครองแบบเผด็จการของรัฐบาลภายใต้ เอฟ บี ไอ แล้วก็ตัวของแคชปาเทลนั้นยังอยู่ในคณะกรรมการของ Trump Media and Technology Group เป็นหนึ่งบุคคลที่มีการรายงานว่าปาเทลเนี่ยมีสัญญาที่ปรึกษากับบริษัทที่ต้องจ่ายเงินให้กับบริษัทของทรัมป์อย่างน้อยปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐถ้าพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกานะคะมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองก็คือก่อนหน้านี้ฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของโจไบเดนเนี่ยถูกคณะลูกขุนตัดสินในความผิดคดีทางอาญากรณีซื้อและครอบครองปืนรวมไปถึงให้ข้อมูลเท็จว่าไม่ได้ใช้ยาเสพติดแล้วเดี๋ยวจะมีการนัดฟังคำตัดสินลงโทษในวันที่ สิบสอง ธันวาคมแล้วก็ สิบหก ธันวาคมปรากฏว่าโจไบเดนค่ะมีการตัดสินใจอภัยโทษให้กับฮันเตอร์ไบเดนซึ่งเป็นลูกชายคือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขามีการพูดออกมาชัดเจนว่าจะไม่มีการแทรกแซงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแต่ในแถลงการนี้โจไบเดนมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินคดีฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของเขาถูกเลือกอย่างไม่เป็นธรรมแล้วฮันเตอร์ได้รับการปฏิบัติแตกต่างจากคนที่ต้องคดีอาญาแบบเดียวกันข้อกล่าวหาในคดีของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายเขาก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแข่งขันทางการเมืองในสภาคองเกรสนั่นหมายความว่าถ้าโจไบเดนประกาศอภัยโทษลูกชายก็คือฮันเตอร์ไบเดนเท่ากับว่า สิบสอง ธันวาคมนี้ สิบหก ธันวาคมนี้ฮันเตอร์ไบเดนจะไม่ต้องรับโทษใดๆและก็โดนัลด์ทรัมป์จะไม่สามารถเพิกถอนการอภัยโทษของโจไบเดนได้ด้วยค่ะ
ครับก็คือเรียกว่าเป็นการอภัยโทษให้กับลูกชายตัวเองในทุกคดีนะครับโดยเฉพาะคดีที่มีบอกว่าหลีกเลี่ยงเรื่องภาษีด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
นั่นดังนั้นเนี่ยนะครับจากที่บอกว่าตัวเองไม่แทรกแซงแต่ว่าก่อนพ้นจากตำแหน่งนั้นเนี่ยก็ลงนามในการอภัยโทษให้กับลูกชายตัวเองทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้นำสหรัฐ